งัวเราก็กางมุ้งให้งัวเรียบร้อยแล้วพี่น้องกางมุ้งให้งัวให้ไก่ลุงศรี <laughs> โอ้ยไก่ก็อยู่ในคอกพี่น้อง เออ มาเบิ่งลุงศรีอาบน้ำพี่น้อง อาบน้ำในคลองคือเย็นสบายดีเนาะ
นู่นไปดูบอลไก่นอนสบายคือกัน
เห็นอยู่ไก่ก็มีคุบบุ้งนอนบัดที่นี่ <laughs> เออแล้วก็หมดเออบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกเย็นสบายพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิต บ้านนอกเขา สบายเรียบง่ายข้าวกำลังออกฮวงพี่น้อง สับลาบเลยออกเสมอเลยค่ะข้าวก็ออกฮวงเสมอเลย งาม มาเบิ่งทางนี้ก็มาเบิ่ง งัวก็มีหญ้ากินแล้วกางมุ้งให้เรียบร้อยแซ่บบ่คะงัว แซ่บบ่คะ แซ่บบ่โอ้ลูกมันก็ใหญ่หลายแล้วตัวนี้ ไก่ก็ <laughs> นอนในคอกที่นี่ ไก่ก็นอนในมุ้ง <laughs> เออ สบายยุงบ่กัดไก่กัดแล้วหนุนน่ะหนุนบ่เข้ามุ้งนี่หนุน หนุน หนุนเป็นบอดี้การ์ดเนี่ย หืม <laughs> มาเบิ่งลุงมุดน้ำต่อพี่น้อง แล้วก็แปรงแขวแปรงอีหยังของเราเรียบร้อยพร้อม สบายสบาย <laughs> น้ำ น้ำ
ถ่ายเอางานตอนค่ำ ยามแลงอยู่ครับ
ถ่ายแล้วลุงถ่ายหลายคลิปแล้ว